เมื่อคืนนี้ข้าเบ่งเบ่งซ้ำนี้เนี่ย ข้าเพิ่นตังเบ่งตะกี้
เป็นหยังคือเบ่ง
มันตังเบ่ง ตอนตะกี้ข้าเพิ่นเหลือแต่กระดูก นี่นะข้า
มันเป็นหยังมันคือว่าเบ่ง
เออ
มันเบ่งตลอดสิวะ
เออ มันเบ่งตะกี้มา
เป็นพยาธิเป็นหยังค่าเบ่ง
มันเบ่งตะกี้มันว่า
เบื้องได้เบ่ง
เบ่งทั้งช่องอันเบ่งเพิ่นเราบ่เจ็บนะ
จนแข้งหนวดเนาะ
อืมมันขึ้นแข้งเลย
คืนนี้ไอ้จับเบิ่งน่ะบ้านมันยังเว้ย หรือว่าลุกแล้วเป็น เรื่องลองลุกมาดูย่างมาดูลุกยืนดู ว้า เบิ่ง
มันเป็นเด้เกือบหลายเดือนแล้วนะได้หลายมือแล้ว
<laughs> ไปตัดผมก่อนมื้อนี้เนาะ
เพิ่นไปอยู่ ไปอยู่เวียงมา
เนาะ
ข้าเบ่งเลย ไปตัดผมนี่ค่ะ
ฮะ
ตัดผมนี่
เออไอ้สิพาไปตัด หรือว่าสิเอามีดนี้ตัด
ไปตัด
ฮะ
ตัดอยู่หาเอา
ไปตัดอยู่ห้านเอา ตัดอยู่นี้ก็ได้ ไปตัดอยู่ห้านก็ได้
มันตัดให้มัน ร้อน
แต่มันร้อน
อืม
แล้วก็ตื่นแหละ โดนๆมาเห็นผมร้อนตื่นเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวนี้เศร้าหรอบ่ค่าเบงนะ ฮะ
เอาดิ
เศร้าแล้ว เมื่อคืนนี้เบง
อืม
อ่า อ่าสบายดีพี่น้องปองไป <laughs> สบายดีประตูทุกคนเด้อ มื้อนี้เป็นเสาร์ของมือวันที่สอง
วัน วันที่สองวันเสาร์
วันวันเสาร์ ปี
สอง
สองพันยี่สิบสามเนาะเนาะ เออ
เฮ้ย เขาประกาศแล้ว
น่ะ
เขาประกาศแม่งก่อน
หึ
เขาประกาศแม่งก่อน
โทรโข่งเข้า
วิทยุตี
อยู่บ้านฟังได้บ่
อืมบ่ได้บ่ได้
ฮะ นี่นะฟังนะบ่ได้เลย
บ่ได้แ
เอาสายน่ะเสียบใส่โอ
เออลืม บ่บ่บ่
มันบ่สัญญาณบ่ดีได้อยู่แต่บ่ดี แม่นบ่
ได้ยินเสียงเตอเตอเตอคนเราบ่ได้ยินได้ยินเสียงแก มันไล่กว่า
อืม โอ้ถ่ายรูปบัดดู หนึ่งสองโอ้ยทั้งหมดกกอีกแล้ว <laughs> ถ่ายรูปบ่ได้ละยืนจึงสั่นตลอดว้าว เอาหนึ่งสองนั่น
อ้าย
<laughs>
มา
อ่ะ ยกมือโป้ยกนิ้วโป้ยกโป้
เรา
เอ้ย เห็นแล้ว
มีตอนตื่น
ตื่นแล้ว ซักเครื่อง มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ บุญยูสิได้ไปส่งน้องบุญยังประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงแหละ เนาะสิบเอ็ด สิบสองโมงพอดีอ่ะพี่น้องฮู้บ่ พี่น้องฮู้บ่ แม่น้องบุญยังอะนะเกิดลูกแล้วเลย เนาะแม่น้องบุญยังน่ะเกิดลูกแล้วเลย เกิดมาแล้วชื่อเอ่อเป็นผู้หญิงพี่น้องเป็นผู้หญิงน้ำหนักอยู่
สามโลสามขีด
สามโลสามขีด สามโลสามขีด เนาะสามโลสามขีด แล้วชื่อที่อัน ที่อันน่ะมีมีพ่อผู้หนึงเราใส่ให้เนาะ
อืม
เออเราใส่ให้ ให้ชื่อนางอัน นางนางหยังบุญ บุญยัง
นางสายบุญ
นางสายบุญ เออเพิ่นชื่อให้ว่านางสายบุญฉันบ่ฮู้ว่าพ่อกับแม่เพิ่นมักหรือบ่ <laughs> บุญยังมักอยู่บ่
มักละ
ฮะ
มัก
มักเนาะ
ชื่อนี้ก็ม่วน
เออนางสายบุญ นางสายบุญ ท้าวบุญยัง <laughs> เออ
บุญยังมังกร
บุญยังมังกร สายบุญ มื้อนี้พวกเราสิ อันออกไปห้าประมาณโมงพู้นแหละสิบเอ็ด สิบสองโมงพู้นแหละพี่น้อง เอ่อเขาเจ้าฮักก็กลับจากโรงหมอนี่นะเขาเจ้ามาเกิดอยู่อยู่โรงหมอเนาะ
เกิดอยู่หม้อแม่ว่าอายุแก่ไปเกิดอยู่หม้อ
เออ เออ
เพื่อนนี้แม่เกิดอยู่เฮือนมืด มีแต่ผู้นี้แน่แม่ไปเกิดอยู่หม้อ
อ่า อ่ามังกรกับบุญยังกับมังกรแล้วแม่น เกิดอยู่เฮือน
บักโต ผู้อันตายก็เกิดอยู่เฮือน
เพราะว่ามีสี่คนน่ะ
เออตายสองคน
ตายสองคน
อืมตะเกิดมา
ผู้ใดเดผู้ใดเดตายเพราะว่า
เกิดตอนแบบอีกเกิดเนาะ เกิดมาก่อนเพิ่นซื้อชื่อบักซิดพวกเราเออ
บักซิด
หนึ่งเกิดมา เกิดมาที่สามมันแหละชื่อบักแคน
ได้
ใช้ชื่อ
ที่สองตี
ชื่อมอนแคนแทนคูณ
ที่สาม
อือที่สี่โอ
ฮะ
ที่สี่โอ
ที่สี่ตายนะ
อือ
เกิดที่หนึ่งบักซิด
ที่สองเพิ่นที่สามบักกอนที่สี่บักแคน
เออบัก
นี่ไงนี่ไงตายเลย
ที่ห้าเราจะแม่น อีสายบุญนี่
อืม ที่หกปุ่น
ฮะ
แม่ออกออกแด่
ออกเด้โอ้
ตายบ่
ตายเลย
คันบ่ตายแม่ ใหญ่แล้ว
บ่ตายง่ายแล้ว
ของเงินตัวเพิ่นเว้า
ซิดนะ
อืม
ใหญ่แท้
แปดสิบเก้าปีพุ่น
ฝากพี่น้องนำเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ นำเข้าไปไปคำเดือนแม่อันน่ะบุญยังคำเดือนใช่บุญ
บักแคนมักหัวใจสอดได้
แม่นติ
อือ
อ่า
ตอนอิดอยู่ห้องหมอ พ่อเพิ่นยอกยอกหนึ่งแล้วหัวแม่เพิ่น หนึ่งล่ะ ผู้ดีเขามีเขาไปเบิ่งเขามีเฒ่าบ่เฒ่าไปเบิ่งผู้ดีเขามาหมดบ้านแล้วตายเลย
เออ
เพิ่นบ่รู้เลย
บ่ฮู้แหละ ก็บ่เกิดเนาะโอ้เสื้อใหม่กล้าม
อื้อ บักแคนเพิ่นเว้า
แต่ว่าแค่นะเออ
บัก แคน
อันนี้ยังบ่นี่ตัวนี้ ดึงแม่นี่
ยังมันยังบ่นั่งเทื่อซ้ำ
ขาด เอาจับจับดึง จับนี่จับพี่นะเทิงนี่นะ เอาดึงดึงแห้ง
บ่ได้ เอาให้มันเอามันยัง
เสียไหม เสียไหม
ให้มันยังดึง
เดี๋ยวจะค่อยดึงจากนั้นมันสิขาด ตัดเอา ดึงทอดออกซื่อๆนะทอดออกจากตัวนี้ซื่อนะนี่นะ เอาจับสองเบื้องแม่
เอามันยัง
จับสองเบื้องนี้นะจับนี่นะจับบนชนนี่นะเบื้องนี้ได้จับเบื้องนี้ได้ บ่จับพีได้จับพีได้ดึง บ่ต้องดึงกับนี้
นี่
เออเออดึงเนี่ย นี่มันมีตัวหนึงทอดออกนี่ จับดิ อึ๊บนั่น ร้อย ชุบไปชุบขึ้นก็ได้
ได้ดิ
อืม ชุบเข้าหูมันเบื้องนั้นชุบเข้าทางเดียวกัน ค้างกันนั่นนี่ เขาค้างนำกันนะนะซื้อกันนะเนี่ยเบื้องเดียวกัน เบื้องเดียวกัน เห็นบ่เบื้องเดียวกัน
นี่นะ
อืม เขาค้างกันนะเนี่ย ได้บ่
ได้เอง
ไปบัดเนี้ยเกี่ยมตูบไปตัดผมเด้ สิพาไปตัดผมเด้แล้วก็สิพาไปบ้านเด้
ตัดตอนจักโมง
ฮะ
ตัดตอนจักโมง
อ้าวไป ไปตัดก้อนก็ได้ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ แปดโมงครึ่งแล้วเราก็ออกไป
ตัด
เออ ไปแล้วเราก็ไปเวียกนิดนึง ไปซื้ออันนี้เด้ไปซื้อส่งเด้ เนาะบ่มีส่งขายาวเด้เนาะมีบ่อยู่บ้านน่ะ
ซึ่งกระบอย
เออ
อืมมี
ไปซื้อของตีนเด้ สลิปเด้ เอาบ่
สลิปบ่ซื้อไม่ได้แล้ว
ฮะ
ไม่ได้แล้ว
มีหลายแล้ว
ไปหาพื้นพุ่น
น่ะ
เอามาเป็นพื้นเดียว
แล้วค่อยเอาให้เอาไอ้ทามเอา
มันบ่ฮู้หยังว่า
แน่
มันเพิ่นเลือกเองสลิปน่ะเพิ่นจะเอานู่นไปอาบน้ำตอนแรกเพิ่นเอานู่น บ่เพิ่นเอา
อืม
เลือก
เขาเปิดแห้งขนาดคนละโค้ง
มันก็ไม่ใส่วะหัวปืนเอง
อืมเอาขอบใจพี่น้องติดตามบุญยังต่อไปเด้อเดี๋ยวพวกเฮาก็สิไปอ่าเฮ็ดกิจกรรมในเรื่องอยู่บ้านนี้เนาะไปพาบุญยังไปตัดผมแด่ไปตลาดแด่แล้วก็อ่าบุญยังก็สิออกไปอ่าธนาคารแด่เนาะแล้วก็จึงสิพาน้องบุญยังไปบ้านเนาะก็สิเป็นตอนสวยพุ่นแหละประมาณสิบสองโมงสิบเอ็ดโมงอ่าแล้วก็บุญยังก็สิไปเบิ่งเฮือนงอกฟงแด่ไปเบิ่งว่าสิอ่ามีความต้องการอิหยังในการปลูกสร้างมุงสังกะสีอิหยังหั้นน่ะเนาะเอาคำนี้แหละพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายแม่โอ้เสื้องามแท้วะ
บ๊ายบาย
<laughs>